องค์กรอิสระที่ถูกแทรกแซงอย่างที่เรียนว่า ทำไมท่านถึงยอมให้เขาแทรกแซงมันก็เป็นมุมมองหรือปัจจุบันองค์กรอิสระเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีมากน้อยแค่ไหนแล้วทำไมองค์กรอิสระปัจจุบันจะตั้งโดยคมช.หรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่ค่อยใส่ใจเรื่องนั้นแต่ผมมองว่าการที่ท่านเป็นอยู่อย่างทุกวันเนี่ยทำอย่างไรท่านจึงจะแสดงตัวแสดงตนให้ประชาชนได้ตรวจสอบท่าน นะครับปปช.อยู่9ปีกกต.6 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วไม่มีการตรวจสอบเลยเราจะแน่ใจได้ไงว่าองค์กรอิสระซึ่งต้องถือเป็นตัวแทนหนึ่งที่ใช้อำนาจอธิปไตยเลยนะฮะ ท่านโปร่งใสและตรวจสอบได้แล้วท่านไม่เลือกปฏิบัติ ใช่ไหมฮะก็อยากจะฝากมุมมองนี้ไว้นะครับแต่ว่าดุลพินิจเนี่ยอยากจะให้ฟังเสียงประชาชนทั้งประเทศจะแบบไหนก็แล้วแต่แล้วก็เมื่อจบแล้วเนี่ยทุกคนต้องอยู่บนกติกานะครับกติกาที่จะรักความ นะครับ รู้รักสามัคคีเอาไว้แล้วก็ใช้สติใช้ปัญญาในการพินิจพิจารณาอย่าผูกขาดความรักชาติไว้กับใครคนใดคนหนึ่งหรือพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนะครับหันหน้าเข้าหากันนะครับเสียงส่วนใหญ่เอาว่าอย่างไรแล้วก็ให้มันเป็นไปตามนั้นอันนั้นนะครับจะนำพาประเทศชาติเรานะครับ ด้วยผืนแผ่นดินไทยที่เป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ความเจริญเติบโตแล้วก็ความสบายใจนะครับโดยเฉพาะนะครับเราจะ สมัครสมานสามัคคีแล้วก็พ่อหลวงเราท่านจะได้สบายพระทัยนะครับ